ไปต่อกันที่ประเด็นของ True Fitness นะครับหลังจากปิดให้บริการที่สาขาเซนและตอนนี้ก็มีลูกค้าหลายรายที่ไม่พอใจนะฮะจากกรณีนี้พยายามที่จะไปขอเงินคืนแต่ว่าทาง True Fitness บอกว่าเรื่องนี้นะฮะตามสัญญาถ้าเกิดไปเช็คกันเนี่ยก็จะพบว่าในสัญญาเนี่ยไม่สามารถคืนเงินได้กรณีการปิดสาขานะครับโดยเรื่องนี้นะครับประมาณสักช่วงบ่ายโมงครึ่งที่ผ่านมามีผู้เสียหายครับซึ่งเป็นลูกค้าของ True Fitness นะฮะเป็นผู้เสียหายจากการปิดตัวของ True Fitness สาขาเซนไปยื่นคำร้องต่อทางคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคครับเพื่อขอรับเงินค่าสมาชิกจาก True Fitness คืนเนื่องจากหลังจากปิดบริการที่สาขาเซนไปเนี่ยลูกค้าบางส่วนไม่สะดวกที่จะไปใช้บริการที่สาขาอื่นซึ่ง True Fitness ระบุเอาไว้ คือสมาชิกของ True Fitness ในสาขาเซนเนี่ยนะครับมีประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคนที่ร่วมกันลงรายชื่อเรียกร้องให้คืนค่าสมาชิก แล้วก็บอกว่าบางรายเนี่ยได้มีการยื่นเรื่องขอยกเลิกสัญญาไปแล้วแต่ปรากฏว่าทาง True Fitness เนี่ยปฏิเสธโดยให้เหตุผลบอกว่าสัญญาเนี่ยมันเริ่มไปแล้ว ดังนั้นเพื่อเป็นการชดเชยเขาจะขอต่ออายุเป็นการต่อให้ฟรีให้กับลูกค้าอีกแปดเดือนซึ่งลูกค้าเขาบอกว่าแปดเดือนที่ต่อมาเนี่ยเขาไม่ต้องการนะฮะแต่เขาอยากจะให้ทาง
ครับ
True Fitness เนี่ยคืนเงินจากการต่ออายุสมาชิกโดยที่เขาเนี่ยไม่ทราบว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการปิดสาขา แล้วเขาบอกว่าก็ยินดีด้วยหากว่า True Fitness จะหักค่าบริการในส่วนที่เขาใช้บริการไปแล้วเป็นรายเดือนไปก็ได้แต่อยากจะให้คืนเงินในส่วนที่เหลือเพราะว่าลูกค้าเองไม่สะดวกครับที่จะไปใช้บริการสาขาอื่น
เออเหตุผลที่มายื่นร้องกับสคบนะครับก็คือว่า ทาง True Fitness เนี่ยเพิ่งแจ้งผมว่า จะปิดปิดให้บริการสาขาภายในสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนพฤศจิกายน ทีนี้เนี่ย ให้สมาชิกทุกคนเนี่ยย้ายไปเล่นที่สาขาอโศกกับแคราย ซึ่งสมาชิกหลายๆคนก็ไม่ไม่สะดวกในการที่จะไปเล่นที่นั่น นะครับ
คือลูกค้าบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ทราบมาก่อนว่า True Fitness ที่สาขาเซนเนี่ยจะปิดให้บริการสิ้นเดือนนี้แล้วบางคนก็ต่ออายุสัญญาไปแล้วบางคนต่อแบบสามปีบางคนต่อแบบตลอดชีพแล้วพอมาทราบแบบนี้เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม
ครับ อืม
True ไม่แจ้งเขาก่อนล่วงหน้า
ครับ
แต่พอทีมข่าวของนาวสอบถามไปทาง True Fitness เนี่ยเขาบอกว่า True Fitness ได้มีการแจ้งแล้วอันนี้เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งว่าใครพูดจริงใครพูดไม่จริงยังไงนะฮะขณะที่ทางสคบก็บอกว่าตอนนี้รับเรื่องเอาไว้แล้วครับ
ครับ
แล้วจากนี้ไปก็มีการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเบื้องต้นก็จะเข้าสู่กระบวนการการไกล่เกลี่ยครับระหว่างทั้งฝั่งของลูกค้าและฝั่งของ True Fitness นะฮะว่าจากนี้ไปจะมีการไกล่เกลี่ยอย่างไงซึ่ง True เองก็พยายามแก้ปัญหาเบื้องต้น
ครับ
โดยการไปยืดเวลา การเป็นสมาชิกให้ฟรีถึง แปด เดือน แต่ว่าลูกค้าส่วนนี้ที่เขาบอกไม่อยากใช้บริการสาขาอื่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาไม่ต้องการเวลาแต่เขาต้องการเงินคืน
ครับ อืมก็ต้องยอมรับว่าการตัดสินใจสมัครหรือว่าต่ออายุสาขาที่ตั้งอยู่ในเมืองหรือว่าสาขาที่สะดวกกับการเดินทาง
ครับ
ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่จะเลือกใช้บริการด้วยนะครับ